ทรงพระเจริญ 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 จะไปจริงๆเหรอ ไปไม่อยู่จริงๆเหรอ นี่ไปนอนบอกข้างล่าง ดีใจมากวันนี้ได้เห็นรอยยิ้ม เนาะ รู้พระราชินียิ้ม ตั้งแต่นู้นทางนู้นมาเลยอ่ะ พระราชินีนั่นอยู่แล้ว ในหลวง ในหลวงยิ้มด้วย เขาก็คุยกันอยู่แล้ว
วันนี้ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้าจุดสองห้า น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธา และวงดุริยางค์ มาโจ มูสิกาเล ฟิออเรนติโน ในงานมหกรรมศิลปการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นายจัสปานสิงห์ อูเบรอย ประธานบริษัท International Cultural Promotion จำกัด ประธานคณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางดามิรา อูเบรอย ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนางรพีพันธ์เหลืองอร่ามรัตน์ ประธานบริหารบริษัท เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสร็จแล้ว นายจัสปานซิงห์ อุบรอย ประธานคณะกรรมการจัดงาน กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานแสดงของนายสุบินเมธาและวงดุริยางค์ มาโจมูสิกาเล ฟิออเรนติโน และกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองภาค เมื่อการแสดงจบแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบให้แก่นายสุบินเมธา สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพได้เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ครบหกรอบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิกองทุนส่วนพระองค์ เพื่อมอบทุนการศึกษาดนตรีคลาสสิกในต่างประเทศแก่นักศึกษา เพื่อให้เยาวชนที่มีความสามารถได้ศึกษาต่อ และเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าใจและสัมผัสประสบการณ์ของศิลปะตะวันตก โดยงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า เป็นการแสดงของวงดุริยางค์ มาโจ มูสิกาเล ฟิออเรนติโน ควบคุมวงโดยนายสุบินเมธา เป็นวาทยากรชาวอินเดียที่มีความรู้ความสามารถ และมีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่ยอมรับของวงออเคสตรามีความโดดเด่น ทั้งอำนวยการเพลงให้กับการบรรเลงของวงออเคสตรา และการบรรเลงเพื่อการแสดงโอเปร่า และเคยแสดงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องสนามหลวง สำหรับวงดุริยางค์ มาโจ มูสิกาเล ฟิออเรนติโน เป็นวงดุริยางค์จากเมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยนักประพันธ์เพลง และวาทยากรชื่อดังชาวอิตาลี ปัจจุบันวงดุริยางค์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จากทั้งผู้ชมและวาทยากรว่าเป็นหนึ่งในวงดุริยางค์ที่ดีที่สุดวงหนึ่งของโลก ทั้งนี้การจัดมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพในครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะการแสดงและดนตรีที่มีคุณภาพ ครบวงจรที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ทั้งอุปรากรการเต้นร่วมสมัย บัลเล่ต์ ดนตรีคลาสสิก ดนตรีแจ๊ส และการแสดงสำหรับครอบครัว รวมถึงวิสัยทัศน์ของการแสดง และปลูกฝังจิตสำนึก สุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดง ต่อประชาชนคนไทยในการพัฒนาตนเองสู่เวทีโลก ทรงพระเจริญ สืบสานรักษาต่อยอด